ทุกคนทำอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ย พี่ดวงใจทำไมเฮี้ยนอย่างเงี้ย ตายปุ๊บ วิญญาณออกจากร่างปั๊บเลยเหรอ
ที่ที่นี่มีผีด้วยเหรอแล้วอยู่ตรงไหนอะ
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาพี่
อะไรอะ
เดี๋ยวก่อนทุกคน คนที่ตายไม่ใช่ดวงใจ
ฉันไม่ใช่ผี พี่ พี่ตื่นสิ พี่คะพี่คะ พี่ อย่าร้องฉันเอง ช่วยฉันด้วย
หายไปไหนแล้ว
ฉันไปช่วยพี่เขาเอาศพไปฝังแล้วนะ
ส่วนข้าสวดเชิญวิญญาณเขาเรียบร้อยแล้ว เขาได้กลับไปหาครอบครัวเขาแล้ว
มันเป็นความผิดของฉันเองแหละ ถ้าเขาไม่ช่วยฉัน เขาก็คงไม่ต้องมาตายแบบนี้
เธอไม่เกี่ยว มันผิดที่ไอ้สองคนนั่น คนที่ไล่ล่าเธอต่างหาก
แล้วหนูรู้ไหมว่าไอ้สองคนนั่นเป็นใคร
ดวงใจไม่รู้หรอกค่ะ พวกมันปิดปาก แต่พวกมันเอาแต่ถามว่า ฉันเป็นอะไรกับพยิน แล้ว พยินนี่เป็นใครเหรอคะ
พยินเป็นหัวหน้าหมู่บ้านกาดำ ซึ่งเป็นหมู่บ้านข้างๆเนี่ย
เราก็เพิ่งไปหมู่บ้านนั้นมา
แต่พยินมันยืนยันว่ามันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะ
พ่อ หรือว่าความจริงแล้วมันรู้เรื่องทุกอย่าง แต่มันโกหก
แล้วมันก็ส่งคนให้มาจัดการคุณดวงใจ ต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ
พี่สาวคนสวยมาหาแม่เหรอจ๊ะ แม่ไม่อยู่แม่ไปสวรรค์แล้วจ้ะ
ฉันขอโทษนะจ๊ะ ที่ฉันทำให้ภรรยาของพี่ต้องเสียชีวิตอะ
เมียฉันไม่สบายมานานแล้ว หมอบอกว่าอีกหน่อยเธอก็ต้องจากไป ให้พวกเราทำใจ เธอต้องจากฉันจากลูกไปอยู่ดี มันไม่ใช่ความผิดของคุณหรอก
ฉันขอบคุณพี่นะ ฉันสัญญา ว่าฉันจะดูแลลูกพี่ให้ดีที่สุด ขอบคุณพี่ ที่ให้ชีวิตใหม่กับฉัน ฉันขอให้พี่ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ
BUGABOOINTER